ถ้ามือใหม่อยากเข้ามาทำออนไลน์มินโอแนะนำนะคะ เราแค่มีแค่ สาม เรื่องนี้ก็จบแล้วค่ะทุกคน มินโอขอแบ่งเป็น สาม part นะ part แรกก็คือใจ part ที่สองก็คืออุปกรณ์ part ที่สามก็คือทักษะ part ที่สองอุปกรณ์เรามีแค่มือถือเครื่องเดียว เราก็สามารถที่จะทำออนไลน์ได้จริงๆแล้ว เพราะว่ามือถือเนี่ยหลักๆก็คือเราก็จะใช้แค่ให้มันถ่ายรูปได้ ถ่ายคลิปวิดีโอได้ แล้วก็สามารถอัปโหลดแอปพลิเคชันเอามาช่วยได้แค่นั้นเองนะคะ ส่วน part ของทักษะ ทักษะมันฝึกกันได้ ซึ่งทักษะจำเป็นในการทำออนไลน์ก็จะมีแค่สามอย่างนะคะ ก็คือทำภาพ ทำคลิป แล้วก็การไลฟ์ มีสามทักษะนี้ก็เราก็สามารถทำออนไลน์ได้แบบยาวๆแล้วค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดของการทำออนไลน์ไม่ใช่อื่นใดนะคะ มันก็คือใจของเรานั่นเอง ใจของเราต้องแข็งแรงพอนะคะ เพราะว่าระหว่างที่ทำออนไลน์มันจะมีเรื่องหลากหลายมากเข้ามาทั้งสุขภาพ ภาระหน้าที่ สิ่งแวดล้อมรอบตัว เสียงคนรอบข้าง ซึ่งถ้าใจเราไม่แข็งแกร่งพอเราก็จะสามารถที่จะเลิกทำได้ทุกเมื่อนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามี mindset ที่ดี ใจที่แข็งแรงพอ การตัดสินใจที่แน่วแน่ มันก็จะสามารถทำให้เราทำออนไลน์ได้แบบยาวๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าหรือมือโปรแล้วก็ตามนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคน สวัสดีค่ะ